แป๊กไอ้เหี้ยทั้งเมาทั้งแรงไอ้สัตว์โอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย Mimosa โอ้โหแม่งขับเวสป้าโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยขับแบบโอ้โหเพลินจัด แล้วท้องฟ้าสีฟ้าโอ้โหยังสวย ตรงไปอีกทางนี้เลนนี้ โอ้โห กูก็นึกว่าถึงแล้วไอ้เหี้ย
เบาเบา เบาเบาเบา จะทำคือแก๊ส เรื่องสองทาง
ไอ้เหี้ย Mimosa ไอ้เหี้ยกูโหแม่ง เออ เอาแรงอยู่ เอาแรงเลย
แล้วตัวแล้วตัวนี้กูจะให้มึงดูดแรงกว่าเยี่ยนั่นอีกอ่ะ
เนี่ย
แรงกว่าที่เยี่ยเติม
กูมึงเชื่อปะกูเหมือนกูไม่ได้ขับรถอะเหมือนกูขับยานอะไอ้เหี้ยโคตรเบาอะตัวแบบ ไอ้เหี้ยแล้วหูแม่งตัดไปเลยเว้ย
ไม่ไม่มึงมึงไม่เคยเติมแบบว่าเติมปุ๊บแล้วก็ทำกิจกรรมเลยฮะ
เออใช่แม่งแบบไอ้เหี้ยเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วแบบโอ้โหแม่งแรงเลยอะ
ครั้งแรกครั้งแรกอะที่กูเติมแล้วขับกลับคืออยู่
เอาไอ้นั่นร้าน
ไปเล่นเซิร์ฟอะ
อ๋อ <laughs> น่าจะหนักกว่ากูวันนั้นอะอันนั้นแรงจัดกูยังลุกไม่ไหวเลย
ข้ามสะพานไหนเนี่ย
หกหกทับห้ามันอยู่ฝั่งนี้หมู่บ้านอ่ะ
ฝั่งไหน
พฤกษาฝั่งนี้
ไอ้สัตว์แล้วบอกข้ามสะพาน
<laughs> บอกผิด
ฝั่งโอ้
เฮ้ยนี่ปะวะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง